สวัสดีตอนเช้าครับทุกๆคน นี่ลุงจะมาเก็บผักอีตู ไปใส่อ่อม แกงอ่อมหมู ครับ เก็บผักอีตูที่สวนผัก สวนครัวของเรา นี่ ผักอีตูก็หรือว่าใบแมงลัก ยอดกำลังงามๆเลย เก็บให้ยอดมันแตกด้วย กำลังรัด อย่างดีเลยครับเนี่ย ใส่เยอะๆหอม ไปลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกัน ผักอีตู เก็บตัวนี้ด้วยครับ เดี๋ยวมันจะได้แตกยอดใหม่ อันนี้ ที่เราปลูกใหม่มันจะได้แตกยอดใหม่ นี่จะทำอ่อมหมู กิน วันนี้จะทำอ่อมหมูกินนะครับ วันนี้ใส่ผักเยอะๆ ผักอย่างอื่นที่เก็บไปพวกใบสะพู ใบอะไร ลุงไม่ได้ถ่าย มัวแต่ทำอย่างอื่นก่อน ก็เลยได้ถ่ายแค่ตอนเก็บผักอีตูเองครับ ทุกๆคน เมื่อวานทำน้ำพริกกะปิกินกับ ทอดไข่ใส่ชะอม แต่วันนี้จะทำอ่อมหมู ใส่ผักหลากหลายชนิดในสวน ผสมผสานของลุงปั่นนะครับ โอเค ป่ายเราไปทำกันเลย นี่เราเก็บได้มากำหนึ่งแค่นี้ก็เหลือเฟือเลยครับนี่ ผักอีตูครับ ไปครับผม วันนี้เรามาดูเครื่องแกงอ่อมนะครับ ก็จะมีเป็นผัก ก็จะมีผักกาดขาว ผักผงชูรส ก็มีผักอีตู ผักชีลาว แล้วก็มีใบมะกรูดครับ แล้วก็มีหมูสามชั้น ตะไคร้ หอมแดง พริกแห้งครับ นี่ก็เป็นข้าวแช่เอาไว้ตำ แทนกระเบือ ข้าวคั่วครับ ไปลงมือก่อนแรกเรามาตำพริกเลยครับ ตำพริกให้แหลก พริกแห้งให้แหลกก่อนครับ แกงอ่อมหมูสูตรลุงปั่นนะครับวันนี้ อร่อยอร่อยนะครับคอยดู รสชาตินี้ไม่ต้องพูดถึง รสชาติคับหม้อเลยนะครับ แกงอ่อมหมู ใส่ผักเยอะๆครับ หมูไม่ต้องเน้นมากเราเน้นผัก เพราะอายุเยอะแล้ว ต้องกินผักเยอะๆครับ ต่อไปเราก็ใส่หอมแดง อาจจะกึกกักไปนิดนึงนะครับเพราะลุง จับโทรศัพท์มือหนึ่งตำพริกมือหนึ่ง ไข่ ลงไปตำเลย สูตรลุงปั่นง่ายๆครับ ไม่ต้อง พิถีพิถันขั้นตอนตามเขา <coughs> การทำอาหารไม่ได้มีสูตรตายตัวครับผม ชอบแบบไหนก็ทำกินเอาครับผมเหมือนอย่างลุงเนตรแกว่านั่นแหละครับ <coughs> อย่างไรก็อร่อย ลุงทำกับข้าวทำง่ายๆครับ รับรองอร่อยแน่นอนครับ เพราะเรามีของอร่อย <laughs> ใช่ไหมครับทุกคน ใครชอบแบบไหนก็ปรุงเอาตามใจชอบครับการทำกับข้าวการทำอาหารของกินเนี่ย ไม่ได้มีสูตรตายตัว เอาละต่อไปก็ใส่ ข้าวนี่ก็ตำรวมกันไปเลยให้มันแหลกครับ ไม่ต้องแยก รวมไปทีเดียวเพราะยังไงเดี๋ยวก็ไปรวมกันอยู่ในหม้อเหมือนเดิม เราเน้นรสชาติความอร่อย เราไม่ได้เน้นหน้าตาความสวยงาม ตำครับ ตำต่อเลยครับ ตำให้มันแหลกนะครับผม น้ำพริกตำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้ว เราก็จะใส่ เอาพริกแกงใส่เลยครับ พริกแกงใส่ น้ำเดือดดีๆก่อนครับ เราเอาพริกแกงใส่ เสร็จแล้วค่อยน้ำเดือดพล่านๆแล้วค่อยเอาหมูใส่ สุดท้ายแล้วก็ปรุง ปรุงเสร็จแล้วก็ตบด้วยผักครับผม ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงใส่ในหม้อก่อน น้ำเดือดพล่านแล้ว เราก็เอาเนื้อหมูใส่เลยครับ ลุงขออนุญาตใช้มือ มือลุงล้างมาดีแล้วนะ หยิบเลยครับ ใส่หมูลงไป มีลูกโดดหนึ่งลูกครับ <laughs> ลืมเก็บลูกโดดมาใส่ ไม่เป็นไร เราค่อยเก็บมาใส่ทีหลังก็ได้ น้ำเดือดเราก็จะปรุงรสชาติเลยครับ เริ่มต้นด้วย ใส่เกลือครับ นิดนึง นิดเดียวพอ แล้วก็ ใส่ผงนัว หรือว่าผงชูรส นิดนึง แล้วก็ ผงอร่อย อีกนิดนึง แล้วก็สูตรเด็ดเลย น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าป้าศรีนะครับ 2 ช้อน นิดๆครับ 2 ช้อนพอปะ โอ้หอมครับหอมหอมหุยๆเลยครับนี่ อีกขอช้อนหนึ่งครับน้ำปลาร้าเรา น้ำปลาร้าป้าศรีนี่หอมชุยๆเลยครับผม ลุงขอชิมความนัวนิดนึงครับผมทุกคน เข้มข้นเลยข้าวคั่วให้ข้าวตำเข้าไปผสมกับเครื่องพริกแกง ลุงขอชิมหน่อยนะครับว่ามัน สุดยอดป่ะ โอ้โหเจ๋งเป้งอย่างนี้เลยครับผมทุกคนนี่เจ๋งเป้งเลยยกนิ้วเลยครับเดี๋ยวยกนิ้วมือเลยว้าสุดยอดเลยครับ อร่อยอร่อย ปิดสารตีเลยครับผม ไปก็ใส่ผักเลยครับ ผักเยอะๆ ใส่ผงชูรสลงไป ผักชีลาวลงไป ผักกาดขาวลงไป เดี๋ยวมันก็ยุบครับ ผักนี้ก็จะยุบก็น้อยเดียวนึง ชอบผักครับกินผักเยอะๆดีต่อสุขภาพ คนครับ คนให้มันเข้ากัน หรือว่าสูนให้มันเข้ากันนะครับ <laughs> ว่าง่ายๆคนให้มันเข้ากันหรือว่าสูนให้มันเข้ากันครับ โอ้น้ำกำลังขลุกขลิกดีเลยเป็นอ่อมอย่างดีเลยครับผม ว้าว ยอดมากครับผมทุกคนโอ้ยหอมครับ พอใส่ผักใส่เครื่องเคียงอะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้วมันหอมหุยหุยออกมาเลยครับผม ถ้าโทรศัพท์มันรับกลิ่นได้ ทุกคนคงจะได้กลิ่นอัน เย้ายวนให้น้ำลายไหลแหละครับผม นี่ เราปิดฝาไว้แป๊บนึง ให้มันเดือดก่อนครับ ให้ผักมันสุกนิดนึงหมูนะสุกแล้วครับผม ปิดฝาไว้ โอเคครับมาดูโอเค โอ้สุกแล้วครับผมทุกคนหอมน่ากินมากเลยตอนนี้ก็ ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟครับ ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยเลยครับจะได้กินข้าวเช้ากัน ตักใส่ถ้วยเลย กินข้าวเช้าเช้า ร้อนๆกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยครับ โอเค ทุกคน อ่อมหมูลงเสร็จแล้ว ครับทุกคนพร้อมแล้วทุกคนมากินข้าวพร้อมกันกับลุงครับผมบักครับ